รอให้ศัตรูวิ่งมาก่อน วิ่งมา วิ่งมาวิ่งมาให้ให้ถึงระยะนิดนึง เอาละปล่อยกระปะ คลิ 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 เออเดี๋ยวนะ <laughs> โบะคลิโป้ง โป้ง อุ้ย อุ้ย เป็นไงล่ะ โอเค แรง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 ขึ้นแรงขึ้น เอาสิ นี่นี่ เอาสิ สายสายพลังตัวท็อปอีกแล้ว คือมันอาจจะมีความสามารถที่เกี่ยวกับ เอ่อ ไม่สนความเสียหายคีอะไรเงี้ย หรือแบบป้องกันความเสียหายคีอะไรประมาณเนี้ย ผมว่าน่าจะมีค่าในแนวเนี้ยมา มาสู้นะครับ ไม่งั้นเนี่ยคือมันเล่นยากจริงๆ เอาสิ เอาสิ เอาสิกระปะคลิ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 พัดไปก่อนนะครับ มันเป็นมันเป็น meta วิ่งยัดบ้านได้เลยนะจริงๆเราเล่นแบบ เราเอาพวกยามาโตะพวกอะไรมาวิ่งเล่นได้เลยนะ เพราะว่ามันเน้นทำให้แบบศัตรูเนี่ยอยู่หน้าบ้านตัวเองให้ได้ คลิกกลับมาได้ไหมคลิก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 โอ้โอ้ เอาสิ คลิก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 ป้อมแตกไหม เอากระปะหายกระปะอยู่ไหนกระปะติด skill อยู่ โอ้โห ฝั่งตรงข้ามใช้ item ฮะ กระปะเรายังอยู่ไหมเนี่ย ยังอยู่ไหม ยืนอยู่ กำลังกำลังค่อยๆคลิกคลิก คลิก อัศวินคลิแตก <laughs> แล้วมันคีสเปซด้วยไงโดนป้อมด้วย โอ้โห ป้อมแตกอย่างเร็วเลย เล่นสนุกขึ้นอ่ะมาเล่นแบบ มันเล่นมันมือขึ้นเยอะเลยอ่ะบอกเลยเล่นแบบโคตรมัน